ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรคะ
หวานเมล็ด
หว่านเมล็ดหยอดเมล็ดค่ะ
หยอดเมล็ด
ไปหลอดยังไงเอ่ยนี่นะครับหยอดลงรูนะครับ
ก็หลุมสุดท้าย
โอ้
และ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่
โรยฟางกลบหน้านะครับ
กรอบ นี่
ทำใกล้ๆต่ำๆค่ะโรยฟางกบ กันแดดนะครับผม กันแดดกันแมลงมา
สวัสดีค่ะอยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกถั่วค่ะ
ปลูกถั่วฝักยาวนะครับผม วันนี้หลังจากที่เราดำนาเสร็จนะครับคือแปลงนี้นะครับต่อไปเราก็จะมาปลูกผักบริเวณคันนาวันนี้จะปลูกถั่วนะครับผม ขั้นตอนแรกคือทำอะไรคะ
ขุดหลุม
ขุดหลุมไหนขุดหลุมลักษณะอย่างไรไหนเดินไปดูสิคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขุดหลุมไม่ต้องขุดก็คือหลุมตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็คือจะหลุมเป็นร่องนะครับ ขุดหลุมขั้นตอนที่สองก็คือ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยคอกนะครับก็คือปุ๋ยขี้วัวนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวรองพื้น
อันที่สามก็
สามก็คือกลบดิน
กบเดียวดิน
ไหนกลบแบบไหนนี่ก็คือนะครับ นี่คือกลบดิน นี่ลักษณะของกลบดินนะครับ สามก็คือกลบดิน นี่นะครับ เราก็จะกลบดินไป น้ำมนต์
มันเดินไป
ถึงขั้นตอนไหนคะตอนนี้เดินไปทางนู้นไป ตอนนี้แม่กำลังกลบดินนะครับผมขั้นตอนที่สาม ทำง่ายๆครับจะปลูกผักบนคันนานะครับ ก็คือคันนาทองคำของเรา ปีที่แล้วผมลองแล้วนะครับฝั่งนู้นคือได้ผลปีนี้เราจะมาทำ ฝั่งนี้นะครับก็คือเพิ่มขนาดของคันนาให้ใหญ่ขึ้น จากปกติจะเป็นคันนาเล็กนะครับคันนี้แค่เดินอย่างเดียวก็หลบหลีกกันไม่ได้ ปีนี้ก็คือทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ กว้างประมาณเมตร 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ ฐาน 2 เมตร ตรง คันข้างบน คันนาประมาณ 1.5 เมตรนะครับผม จุดประสงค์ก็เพื่อเนี่ยครับปลูกผักบนคันนา ผักชนิดแรกของเราที่จะปลูกก็คือถั่วฝักยาวนะครับผม วันนี้วันที่
20เท่าไหร่
เท่าไหร่หนอ
26หรือเปล่า
วันนี้ใช่วันนี้วันสุนทรภู่นะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่26 มิถุนายนนะครับผมวันนี้ วันสุนทรภู่ ครูกวีศรีสยาม
<laughs> ครูกวีสีแผ่นดินแม่นบอก
ปลูกถั่วนะครับผมถั่วฝักยาว ขุดหลุมทำไม่ง่ายนะครับขุดหลุมขั้นตอนที่1นะครับ ก็ ขุดหลุมไดหญ้าก่อนขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็กลบดิน ทับข้างบนนะครับแบบนี้นะครับ กลบดินแล้วก็เก็บหญ้า คันนาทองคำนะครับ ลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าน่าจะได้ผลเพราะปีที่แล้วทำมาแล้วครับ ทำประมาณ5 เมตร หรือเปล่าประมาณ 6-7 เมตรนะครับ จะทำอาทิตย์ละ กะว่าจะทำอาทิตย์ละชุดนะครับก็คือทำเป็นชุดเป็นชุดไป
ใช้คำว่ากากเหรอ
ก็เผื่ออาทิตย์ไหนไม่ได้ทำไง <laughs> ก็ทำไปอาทิตย์ละชุดนะครับ ตอนนี้ก็กลบดินใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ เราต้องกลบดิน คือจะปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับคอยดูนะครับ ก็คือจะทำการ อาศัยน้ำฝนแล้วก็น้ำที่อยู่ตามแปลงนานะครับเพราะว่าคันนามันจะมีความชุ่มชื้นนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็กลบดินเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็คือ
นู่นบนท้องฟ้านู่น
ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรคะ
หวานเมล็ด
หว่านเมล็ดหยอดเมล็ดค่ะ
ยาเมล็ด
ไปหลอดยังไงเอ่ยนี่นะครับหยอดลงรูนะครับคือจะทำรูแล้วก็กลบไปหลุมต่อไปครับ รูและเมล็ดห่างกันประมาณ10 เซนนะครับ ต่อหลุม หลุมนั้นยังไม่หยอดเลยค่ะ ประมาณ1ข้อมือนะครับความลึก นั่งดีๆหน่อย
ย่อมเห็น
หยอดหลุมนะครับปลูกถั่วฝักยาว เราวันนี้คันนาทองคำหยอดทุกหลุมนะคะน้ำมนต์ อย่าเพิ่งกบก็ได้หยอดไปก่อนเดี๋ยวจะไม่รู้ว่า หลุมไหน หยอดไม่หยอด หยอดป้าย อยู่ในขั้นตอนหยอดเมล็ดนะครับวันนี้ นี่นะครับ เราก็จะหยอดหลุมละ1เมล็ด แบบนี้ แบบนี้ ใกล้เสร็จยังเอ่ย หยอดหลุมและเมล็ดนะครับ ถั่วฝักยาวของเรามาดูว่าจะเป็นอย่างไร คันนาทองคำ
มาได้มาหล่นไปอีกอันนึงก็เลยคว้ามันก็เลยหล่นนะ เพชรไปเลย
หลุมนี้หยอดยังครับพ่อบอกอย่าเพิ่งกบไง หลุมนี้มียัง
มีแล้ว
ไปหลุมต่อไปค่ะ
อุ้ยสอง
สองก็ไม่เป็นไรไป
หยิบขึ้นมากัน
โอ้ยอยู่นี่นะปูนั่น
โอ้ย3 เมตรเลย
ได้แค่2ครับห้ามไม่เกิน3 เมตรครับ
แม่พี่มันเข้ามา ที่มันเก็บอะไรอ่ะ
น่านเห็นไหมไม่ทำนะ เสร็จยังครับ
ค่ะหัวปู
จะทำ
จีมากบมาเล่นแล้วโทรศัพท์ให้แม่ครับ
แม่ก็จะทำ
ไปกบหลุมนู่น
ขั้นตอนต่อไปหลังจาก
พี่มนต์อยากทำแล้วที่
ป้าจีนก็จีลงเก็บหอยเด้อ
หลอดเมล็ดแล้วเราก็ทำการกลบเมล็ดนะครับผมจีทำอะไรครับ จีบอลทำอะไรครับ
ที่
นี่ครับหลุมนี่มา ทำตรงนี้นี่
ตัวนี้ไหนไม่เห็นมีเม็ด
นี่ก็เห็นนี่ไงครับ
นี่
เอากบไป ทำไงเอ่ย เอากลบดินลงกลบเยอะๆหน่อย ไปหลุมต่อไป เป็นการฝึกให้เด็กๆหัดทำนะครับน้ำมนต์เหลือให้น้องทำครับ เอาอีกเอาอีก กบอีกนะเคลียร์ใส่เยอะๆ อีกหลุมหนึ่งครับ
อีกหลุมหนึ่ง
กินขึ้นเลยนะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จยังครับน้ำมนต์
เพิ่นเฮาให้กินเพิ่นไม่แซ่
โอ
พ่อ
้
หลุมอีกหนึ่ง
ไหนเอาเหลือหลุมไหนทำดิครับ
กากเลยแม่
กบใส่
เดี๋ยวถามแม่แซ่อีเธอนึงกันเด้อว่ามันหลักเทิบโกอี
ขั้นตอนต่อไปเอาปุ๋ยคอกกบหน้าด้วยนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวโทรหาเด้อแจ๋ว
เหลือไหม โรยกบข้างหน้า
ได้ไหมเจ้า เพิ่นเอ็ดบอเป๊ทอดเอามาแต่คุณมั้งที่ไม่เหยียบครับลูก มา เอาโรยบางๆ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
มารอพี่มนต์อยู่ตรงนี้ลูก
โรยปุ๋ยคอกบางๆนะครับกลบอีกรอบ ตักเลยค่ะ
พี่มน
ตักโรยโรย โรยตามยาว เป็นการหัดให้เด็กๆหัดทำนะครับผม ปลูกผักบนคันนาครับผมคันนาทองคำ โรยทับเลย
เปียกเลยอ่ะ
มันเปื้อนครับให้พี่มนต์ทำคนเดียวก็ได้ ครับ จี้ขยับมาอีกให้พี่มนต์ทำเร็ว จี้ครับขยับมาครับ
ไปเร็ว โอเค เลย ก็จะใหญ่
ปลูกผักบนคันนานะครับผม
แล้วก็ดิน
ปลูกผักบนคันนานะครับผมให้ลูกปลูกเองแล้วเขาจะได้ดูว่าความเจริญเติบโต
ว่าก้อนหินเอามาปลูกได้
อาทิตย์หน้าเป็นอย่างไร แล้วอาทิตย์หน้าลูกก็จะมา
ว่าก้อนหินมาปลูกได้
ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้โหเลยเยอะ
หมดยังครับปุ๋ยนะ
ใกล้หมดแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรเอาตักใส่เลยค่ะ
ตีไป
ยี่ขยับมาอีกครับ
มาเล่นตรงนี้
เรากบมาแล้วครับยีกบมาแล้วนี่เห็นไหมครับปลูกผักบน คันนาแล้วก็จะกลบดินนะครับผม หลังจากนั้นก็ปุ๋ยคอก จริงๆต้องมีฟาง วางกลบอีกรอบนะ ไปขอฟางลุงแรกหน่อยไป <laughs> สักมัดหนึ่งบ่
เสร็จแล้ว
เป็นไงครับ นี่ทำไมครับเดี๋ยวพี่มนโดนครับกลัวพี่มนครับ
และ ก็หลุมสุดท้าย
โอ้
และ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่
โรยฟางกลบหน้านะครับ
นี่
ทำใกล้ๆต่ำๆค่ะโรยฟางกลบ กันแดดนะครับผม กันแดดกันแมลงมามันหนาไปค่ะขยับให้มัน บางๆค่ะ ขยับมาตรงนี้ค่ะกระจายหน่อยแล้ว โรย ฟางนะครับผม
ทาดา
นี่ โรยฟางข้าวกลบอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อรักษาความชื้นด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนี่เยอะมาก
ใส่ปุ๋ยกบเมล็ดกบฟางนะครับผม มาเร็ว
ตอนนั้นที่ไปเอาปุ๋ยเจอปลาด้วย
ครับผม
ตัวใหญ่
ก็เป็นทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ มาทำอะไร มนคะมายืนพูดดีๆค่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อฝากอะไรหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ฝากอะไรนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ